สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ ร้าน Aroi ซูชิทองหล่อนะครับ ร้านบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่น สไตล์ซูชิซาซิมิซีฟู้ดนะครับ เมนูอาหารนี่มากมายหลายหลาก เลือกกันได้อย่างอิ่มหนำสำราญเลยแหละ นะครับ ราคาเริ่มต้น 799 แต่วันที่เราไปมันพิเศษตรง มีหอยโอตาเตะเพิ่มเข้ามา ผมเลือกเป็นแบบพิเศษ เป็น 899 แล้ววันนั้นโชคดีมากเลยมีบุฟเฟ่เครื่องดื่มมีฟองด้วย นะฮะ แต่ไม่ได้กินเพราะว่าวันนั้นเราไปช่วงเช้านะฮะก็เลย พลาดไปเสียดายจังเลยวันหลังเดี๋ยววันหลังต้องไปซ้ำใหม่นะฮะ อาหารเขามากมายจริงๆแล้วก็สด หอยนางรมนี่ผม ชอบมากเลยนะฮะ ชอบเป็นพิเศษเลยหอยนางรม นะฮะมีทั้งแบบทรงเครื่อง แล้วก็แบบสดใส่ไข่ปลาแซลมอนมาอย่างนี้ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อยไปอีกแบบ นะครับ แล้วก็ในส่วนของผมเนี่ยชอบเป็นพิเศษอีกอย่างก็คือ ปลาไหลญี่ปุ่นย่างโอ้โห อันนี้มันได้อารมณ์มากครับ รู้สึกว่าชอบเป็นพิเศษเลย นะ แล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างครับปลานี่เขามีหลากหลายเลย ถ้าจะให้เป็นซาซิมินะมีทั้งทูน่าแซลมอนแล้วก็ปลา อีกหลายอย่างผมเลือกไม่ถูก นะฮะเพื่อนๆมาเพื่อนๆก็ลองจิ้มเอาได้เลย แล้วก็โอ้อันนี้ก็เป็นซูชิเนื้อวากิวแต่ว่า ต้องเรียกซาซิมิสิเพราะว่าอันนี้ไม่มีข้าวข้างในเลยนะ ละมุนลิ้นมากอันนี้ กุ้งหวานก็ดีครับกุ้งหวานแล้วก็หอยโอตาเตะเนี่ย สุดยอด ต้องใช้คำว่าสุดยอดนี่แหละเหมาะแล้ว นะฮะ การเดินทางมาเนี่ยสะดวกที่จอดรถเขา มากมายครับเพราะว่าอยู่ตรงตึกถูด้านหน้าร้านก็มีที่จอดนะ แล้วก็ อาหารนี่ไม่ช้าเป็นอีกร้านที่แนะนำน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับใครไปทานมาแล้วบ้างชอบเมนูไหนคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ